เราถึงเคยพูดอยู่เสมอว่าก่อนที่จะเชื่อให้ ใช้วิจารณญาณเพราะทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นพูดเป็นอย่างหนึ่งการกระทำเป็นอย่างหนึ่งการกระทำนี่สำคัญมันปฏิเสธไม่ได้เพราะมันเป็นรูปธรรมดูให้ดีไม่งั้นมันมันก็จะเสื่อมเสียไปหมดเพราะในขณะที่มาเป็นพระบวชใหม่ๆยังไม่ได้อะไรต่ออะไรเนี่ยมันศึกษาพระวินัยให้มันชัดเจนแล้วก็รักษาข้อวัดปฏิบัติสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นเครื่องขัดเกลากิเลสเจ้าของตั้งแต่เป็นพระเล็กเณรน้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าเพิ่งอยากได้อย่าเพิ่งอยากเด่นอยากดังอย่าเพิ่งเอาอะไรทั้งนั้นให้เอากิเลสออกจากหัวใจซะก่อนมันถึงไม่มีโทษได้มาก็ไม่เป็นโทษเพราะไม่ได้เอากิเลสของตัวเจ้าของไปหว่านล้อมเอาของคนอื่นมาเพราะเนี่ยแหละที่ว่าธรรมวินัยย่อมรักษาผู้ผู้ประพฤติธรรมไงให้เราได้ศึกษาธรรมวินัยให้มันเข้าใจซะก่อนมีศีลาจารวัตรมีข้อวัดปฏิบัติขัดเกลากิเลสไปเรื่อยๆเรื่อยๆในช่วงขณะยังเป็นพระเล็กเณรน้อยพระยังไม่ทันถึงสิบพรรษาก็ตั้งวัดตั้งวาละก็เพื่ออะไรเพื่อมาสอนคนเพื่อจะเอาลาภสักการะเพื่อจะเอาความเด่นความดังเพื่อจะเอาขนมข้าวต้มเขาพอตัวเองไม่มีอะไรไม่มีหลักมีเกณฑ์เหมือนพอได้มาด้วยความมีมายาสาไถเอากิเลสนี่แหละตัวนี้ไปแสวงหา พอได้มาแล้วเป็นยังไงทีเนี่ยแรกๆก็เหมือนจะดูดีไงหนักเข้าพอได้มามากเข้าเป็นยังไงสิ่งเหล่านี้เรามันจะไปทำลายเจ้าของอ่ะโดยโลกกระทำครอบไว้แล้ว บังคับใจเจ้าตัวเองไม่อยู่ทีนี้ก็กลายเป็นว่าละเมิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ปีนเกลียวไปเรื่อยๆเรื่อยๆออกหยาบไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนออกนอกธรรมนอกวินัยออกนอกศาสนาก็เพราะอะไรเพราะไม่ใส่ใจเรื่องนี้แหละศีลาจารวัตรข้อวัดปฏิบัติของตัวเจ้าของให้มีข้อวัดกำกับเจ้าของการแสดงออกมันถึงไม่ผิดเพี้ยนไปจากหลักธรรมหลักวินัยหลักข้อวัดปฏิบัติครูบาอาจารย์ที่พาดำเนิน พวก พระใหม่ๆพยายามศึกษาพระวินัยให้มันเข้าใจนะ ข้อวัดปฏิบัติก็เช่นเดียวกัน ไหนที่ ข้อวัดปฏิบัติว่าเกี่ยวข้องกับ ธรรมกับวินัยนั่นแหละ อัน บวชใหม่ยังไม่ได้เข้าใจอะไรก็ต้อง ศึกษาของพวกนี้ก่อน ถ้าไม่เข้าใจแล้วไม่ ศึกษา พระวินัยให้มันเข้าใจแล้วมันจะ เพี้ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่างนี้ไม่นั่นหรือพระ ที่ว่า ขับรถขับเรือแล้วมายืนกินลูกชิ้น เข้าห้างเข้าหับ ที่พวกนี้มันเป็นที่อโคจร ที่พระภิกษุผู้สำรวมกายวาจาใจไม่ควรที่จะเข้าไปในสถานที่ แบบเนี้ย เขานิมนต์ไปฉันหรือว่าเขาเปิดร้านเออมันก็ควร <coughs> ไปแบบไปซื้อข้าวซื้อของเหมือนฆราวาสญาติโยมเขานี่ มันไม่เหมาะไม่ควรน่ะ นั้นพวกใหม่ๆพยายามศึกษาธรรมวินัยให้มันเข้าใจซิก่อน บวชมาพรรษายังไม่ทันไรก็อยาก เด่นอยากดังอยากโอ้อยากอวดอยากแสดง ไม่ทันไรก็ไปหาเทศสอนชาวบ้านล่ะ ทั้งๆที่สอนเจ้าของก็ยังไม่ได้ หลักเกณฑ์ก็ยังไม่มี อันนี้นะมันทำให้ เสื่อมเสียวงการพระพุทธศาสนา อุปัชฌายะผู้จะบวชให้ก็ไม่ บอกไม่กล่าวไม่แนะนำสั่งสอนกัน ไม่ว่าคนอยากจะบวชก็บวชให้ บวชเข้ามาแล้วก็ปล่อยปละละเลยกัน เพราะฉะนั้นมันถึงทำความเสื่อมเสียให้แก่วงการศาสนา ยังไงที่ ให้ศึกษาข้อวัดข้อวา ไม่ว่าจะเป็นพระวัดบ้านวัดป่าก็พยายามศึกษามันเข้าใจถ่องแท้ที่ เดี๋ยวเอาคนมาบวชมาบวชไอ้คนเข้ามาทำลายไม่พูด เพราะไม่ยอมศึกษาข้อวัดปฏิบัติ ที่จะมาขัดเกลากิเลสเจ้าของ มันก็เลยแสดงออกแบบอย่างโลดโผนอย่างดูไม่ได้เลยนะยุคนี้สมัยเนี่ย เราเป็นพระเล็กพระน้อยพระอายุพรรษายังไม่ถึงสี่ถึงห้าพรรษา พยายามหมั่นศึกษาของข้อวัดปฏิบัติให้ดี ไม่ใช่นี้แล้วมันจะเนี่ย เสื่อมเสียกันไม่หมดเนี่ย หน้าที่เจ้าของพระวินัยของตัวเองที่จะ พึงรักษาก็แทบจะ ไม่รู้เรื่องรู้ราว ว่าไม่รู้เรื่อง การมาบวชก็เอาความไม่รู้เรื่องนี่เองอ่ะ มาทำความเสื่อมเสีย ที่เยอะแล้วนะตอนเนี้ยไม่ว่า ยิ่ง เอาคนเข้ามาบวชมากๆอ่ะ แล้วไม่คัดไม่กรองไม่อะไรต่อมีอะไร กลับกลายเป็นว่ามาทำความไม่ดีไม่ร้ายในพระศาสนาตั้งแต่ยาบงยาบ้าเต็มไปหมด รวมไปทั้งถึงเจ้าอาวาส นี่ไง บวชมาแล้วไม่มีศึกษาธรรมศึกษาวินัยอ่ะ เอาความเอาทำตามชอบใจของเจ้าของสุดท้ายมามันก็มาทำลายหัวใจคนที่จะหวังพึ่งพระศาสนา จะหาศาสนา เข้ามา สู่กายวาจาใจก็เห็นสิ่งมันเป็นความเสนียดจัญไรมันปรากฏขึ้นมา ทำให้คนที่จะ นับถือศาสนา มันก็เลยทำให้อิจฉาละอาใจไง เรื่องของเจ้าของแท้ๆเรื่องธรรมเรื่องวินัยเนี่ยข้อวัดปฏิบัติ ที่จะขัดเกลากิเลสเจ้าของเนี่ย บวชมาแล้วไม่ทำหน้าที่ นี่ถึงบอกหมู่เพื่อนที่เข้ามาอยู่นี่เหมือนกันน่ะ หนึ่งถึงห้าพรรษาพยายาม ศึกษาหาความรู้จากการอ่านตำรับตำราจากครูบาอาจารย์ที่นำพาปฏิบัติ ทำไมไม่ไม่มีเครื่องขัดเกลากิเลสแล้วยัง ไม่ไม่ต่างอะไรมาบวชเพื่อส่งเสริมเพิ่มกิเลสเข้าไม่รู้ทาง เดินของเจ้าของไม่รู้ข้อวัดของตัวเอง มันถึงแสลงหูแสลงตาบวชมาไม่ทันไรไปหาเทศสอนญาติโยมเขาจะแล้วนะตัวสอนตัวเองก็ไม่ได้ ก็สอนไปตามที่ตัวเองเข้าใจผิดผิดถูกถูกไปอย่างที่ว่าเนี่ย มันจึงได้ผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนหรือผาดโผนจนดูไม่ได้เลย พอตัวเองไม่ได้หลักได้เกณฑ์นี่นี่ เป็นยังไง เสื่อมเสียไปหมดอ่ะ เพราะหลักธรรมหลักวินัยก็ยังไม่รู้เรื่อง บวชไม่ทันไรแล้วก็ไปหาสอนญาติสอนโยมไป คุกคลีตีมงกับญาติกับโยมเยอะจนไปเที่ยวขอนั่นขอนี่ ยิ่งใช้โทรศัพท์เที่ยวโพสขอนั่นขอนี่เขา ว่าขาดนั่นขาดนี่ไปถ้าพระดีไม่ขอ อย่างที่บอกยังอยู่เสมอว่า ก่อนที่จะเป็นผู้รับ ผู้ผู้ได้มันก็ต้องเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างออกเสียก่อน อย่างเรามาบวชอย่างเนี้ยนะต้องสละกิเลสออกเสียก่อนเถอะ พูดอยู่ตลอดบอกว่าคนที่เอาทุกอย่างมันจะไม่ได้อะไรสักอย่างแต่คนนี้ สละทุกอย่างมันจะได้ทุกอย่างโดยไม่ต้องไปว่าไปจ้างกันโดยที่ว่าไม่ต้องไปขอไปง้อไปงอนใครอีกด้วย ธรรมธรรมชาติของน้ำมันก็ย่อมไหลเข้าสู่หาทำนบหรือไหลลงสู่แม่น้ำมหาสมุทร ศรัทธาเขาจะหลั่งไหลเองถ้า ใจเรามันไม่มีอะไรแล้ว หรือพยายามชำระกิเลสออก ไม่ใช่จะมีแต่เล่ห์แต่เหลี่ยม พอเอาพอมีกิเลส หนาเข้า เราไม่ได้ชำระกิเลส การที่จะเอาธรรมะเอาคำสอนเอาศาสนาไปนำพาคนมันก็ไปนำพาไปผิดๆหวังที่จะคิดเอาลาภเอาสรรเสริญเอาชื่อเอาเสียงเอาอะไรต่อมีอะไรพอเอาเข้ามามากๆมันก็มาทับถมหัวใจเจ้าของ เจ้าของก็ไม่เคยชำระกิเลสออกนี่ไง พอโดนโลกธรรมครอบหัวไว้แล้วมันก็เลยทำเสียหมดอ่ะ เพราะไม่มีหลัก หลักพระวินัยก็ไม่มี ข้อวัดปฏิบัติก็ไม่มี หลักจิตหลักใจก็แทบจะไม่มีอย่างเงี้ย ดีมีดีอย่างนี้คือพูดธรรมะ เราถึงเคยพูดอยู่เสมอว่าก่อนที่จะเชื่อก่อนที่จะ นั่นให้ใช้วิจารณญาณเพราะทุกวันนี้มันเป็นอย่างนี้ทั้งนั้น พูดเป็นอย่างหนึ่งการกระทำเป็นอย่างหนึ่ง การกระทำนี่สำคัญมันปฏิเสธไม่ได้เพราะมันเป็นรูปธรรม ดูให้ดี ไม่งั้นมันมันก็จะ เสื่อมเสียไปหมด เพราะว่าในขณะที่มาเป็นพระบวชใหม่ๆยังไม่ได้อะไรต่ออะไรเนี่ยมันศึกษา พระวินัยให้มันชัดเจนแล้วก็รักษาข้อวัดปฏิบัติ สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นเครื่องขัดเกลา กิเลสเจ้าของตั้งแต่เป็นพระเล็กเณรน้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าเพิ่งอยากได้อย่าเพิ่งอยากเด่นอยากดังอย่าเพิ่ง เอาอะไรทั้งนั้น ให้เอากิเลสออกจากหัวใจซะก่อน มันถึงไม่มีโทษได้มาก็ไม่เป็นโทษ เพราะไม่ได้เอากิเลสของตัวเจ้าของไปหว่านล้อมเอาของคนอื่นมา เพราะเนี่ยแหละที่ว่าธรรมวินัยย่อมรักษาผู้ผู้ประพฤติธรรมไง ให้เราได้ศึกษาธรรมวินัยให้มันเข้าใจซะก่อนมีศีลาจารวัตรมีข้อวัดปฏิบัติ ขัดเกลากิเลสไปเรื่อยๆเรื่อยๆในช่วงขณะยังเป็นพระเล็กเณรน้อยพระยังไม่ทันถึงสิบพรรษาก็ตั้งวัดตั้งวาละ ก็เพื่ออะไรเพื่อมาสอนคนเพื่อจะเอาลาภสักการะเพื่อจะเอา ความเด่นความดังเพื่อจะเอา ขนมข้าวต้มเขา ความตัวเองไม่มีอะไรไม่มีหลักมีเกณฑ์เหมือนพอได้มาด้วยความมีมายาสาไถเอากิเลสนี่แหละตัวนี้ไปแสวงหา พอได้มาแล้วเป็นยังไงทีเนี่ยแรกๆก็เหมือนจะดูดีไงหนักเข้าพอได้มามากเข้าเป็นยังไง สิ่งเหล่านี้แหละมันจะไปทำลายเจ้าของอ่ะ โดนโลกกระทำครอบไว้แล้ว บังคับใจเจ้าตัวเองไม่อยู่ทีนี้ก็กลายเป็นว่าละเมิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ปีนเกลียวไปเรื่อยๆเรื่อยๆออกหยาบไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนออกนอกธรรมนอกวินัยออกนอกศาสนาก็เพราะอะไร เพราะไม่ใส่ใจเรื่องนี้แหละศีลาจารวัตรข้อวัดปฏิบัติของตัวเจ้าของให้มีข้อวัดกำกับเจ้าของการแสดงออกมันถึงไม่ผิดเพี้ยนไปจากหลักธรรมหลักวินัย หลักข้อวัดปฏิบัติครูบาอาจารย์ที่พาดำเนิน อย่างวงกรรมฐานเราอย่างเงี้ย เรื่องปัจจัยอย่าไปจับ แม้เขาถวายมามันก็เป็นใบประวารณาของเขาเราก็แยกออกสิอย่างครูบาอาจารย์นั่นพาดำเนินนี่ไงการที่ได้มาศึกษาของข้อวัดปฏิบัติ เราจะได้รู้ว่า ท่านนำพาและท่านประพฤติปฏิบัติแบบไหนตั้งแต่สมัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์มีองค์หลวงปู่มหาบัวนั่นเป็นแบบเป็นอย่าง ดูเอาสิ ฉันมือเดียวเป็นวัดอย่างเงี้ย บิณฑบาตเป็นวัดอย่างเงี้ย ข้อวัดกิจวัตรต่างๆถ้าพระมีข้อวัดแม้ยังมีกิเลสอยู่มันก็น่าดูน่าชมนะเพราะมันไม่ฝ่าฝืนมันไม่ละเมิด หลักธรรมหลักวินัย แม้จะมีกิเลสอยู่ในหัวใจมันก็พอดูไงมันไม่สุดโต่ง อันนี้สุดโต่งแล้วจน ดูไม่ได้ สี่สาห้าพรรษามหาสอนธรรมะสอนไปสอนมาเลยผิดผิดถูกถูกแล้วทีนี้ พอผิดไปก็ถูกโลกโจมตีแล้วก็มาแก้ใหม่ ทำที่ไหนแล้วมันจะแก้ ถ้าเป็นธรรมจริงๆ เพราะอะไรเพราะงูงูปลาปลานี่เองอ่ะ อย่าไปอยากสอนคนอื่น ให้ดูเจ้าของสอนตัวเองให้มันได้ซะก่อนนะสิ่งนั้นมันมีมาเองเป็นไปด้วยอรรถด้วยธรรม ของอรรถของธรรมเองหรอกถ้าหากเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะตามกำลังของเรานั่นแหละแม้จะมีกิเลสอยู่ก็ช่างเถอะมันไม่ได้ผาดโผนโจรทะยานศรัทธาญาติโยมพร้อมที่เขาจะให้ความอุปถัมภ์อยู่แล้ว เพราะของที่ได้มามันไม่ได้มาจากคนที่เขาไม่ได้ศรัทธาจากศาสนาอื่นเมื่อไหร่แม้แต่คนศาสนาเดียวกันที่ว่านับถือศาสนา แม้ไม่ได้ไม่มีความเลื่อมใสศรัทธาในองค์นั้นคนอื่นเขาก็ยังเลื่อมใสศรัทธาของเขาท่านไม่ต้องห่วงของพวกเนี้ย ถ้าอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องละทุกสิ่งทุกอย่างเสียก่อน อะไรไม่มีไม่ พรรษายังไม่ทันไรเลย อะไรก็จะเอาจะเอาจะเอาหมด อย่างที่เราพูดอยู่เสมอคนที่ได้เอาทุกอย่างมันจะไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนคนทั้งโลกเนี่ย ลองเสียสละทุกอย่างเสียสละหน้าที่การงานจนกระทั่งออกมาบวชเนี่ย ไม่อยากได้ล่ะยิ่งคนเขาเทให้ แล้วให้ให้ด้วยความศรัทธาด้วย แล้วใช้ก็ใช้ไม่เป็นโทษด้วย ถ้ามันมีกิเลสแล้วเนี่ยมันจะนำสิ่งนั้นแหละมาฆ่าเจ้าของมาทำลายตัวเอง สุดท้ายมาก็ทำลายหัวใจคนที่หวังจะพึ่ง ศาสนาเข้ามาสู่ศาสนา นี่มันเป็นบาปเป็นกรรมอย่างเงี้ย เพราะนั้นเราเป็นผู้นำ ให้ก็ต้องนำตัวเจ้าของให้มันได้ก่อนนำเข้าสู่หลักธรรมหลักวินัยก่อนอย่าออกนอกลู่นอกทาง ให้วางกายวาจาใจลงใสเนี่ย พอมันเป็นนิสัยได้นิสัย อันนั้นน่ะไปอยู่ไหนอายุพรรษามากน้อยแค่ไหนมันก็จะไม่ลืมเนื้อลืมตัวทีเนี่ย เพราะสิ่งเหล่านี้จะคอยปกป้องสิ่งนี้จะเป็นเป็นรั้วกำ กำกับเจ้าของ ปกป้องตัวเอง ไม่มีอะไรเลย เขาไม่ยังไม่ทันไรเลยหาสอนญาติสอนโยมไปคุกคีตีโมงถึงนี้มันถึงเพี้ยนออกไปจากนอกหลักธรรมหลัก ศาสนาไง หลักพระวินัยอะไรก็ไม่มี พยายามศึกษา พรรษายังไม่ได้ถึงห้า พรรษายังไม่ถึงสิบไปอยู่ยังไงมีคนอาศัยอยู่ภาคนี้ไปขอนิสัยกันได้ยังไง นี่มันลามปามกันมันก็ผิดตั้งแต่เล็กๆน้อยๆนี่แหละไปมันถึงไปผิดพระวินัยข้อใหญ่ ลามปามมาจากอันนี้แหละ ครูบาอาจารย์ในสายกรรมฐานนึงว่า ท่อนไม้ท่อนซุงมันไม่เข้าเข้าตาคนไม่ได้นะ ฝุ่นละเอียดนี่แหละมันจะเข้าตาคน เราไปละเลยเรื่องธรรมเรื่องวินัยข้อเล็กๆน้อยๆจนกระทั่งไม่มีแบบไม่มีฉบับจนกลายว่าความเป็นอยู่ผู้บายในการแสดงออกของพระหรือนักบวชทั้งหลายกลายเป็นเป็นแสดงออกเป็นฆราวาสญาติโยมไปหมดแล้วนี่ นุ่งกางเกงแล้วเนี่ยแต่เป็นสีเหลืองใส่เสื้อแล้วเนี่ยไปเห็นไหมนั่น อยู่ตามห้างตามผับใช้จ่าย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นฆราวาสไปหมดแล้วเนี่ย ที่มันทำอย่างนี้เพราะอะไรเพราะไม่ได้ศึกษาข้อวัดปฏิบัติ มันถึงดูเป็นฆราวาสญาติโยมไปแต่เวลาสอนสอนธรรมะกับกลายว่าสอนดีบ้างอะไรไม่ไม่ไม่ผิดไม่เพี้ยนบ้าง มันก็ไม่ต่างอะไรกับมีด เหลาแต่คนอื่นเขาให้พิจิตพิสดารแต่จะโค้งมาเหลาด้ามเจ้าของมันเหลาไม่ได้ สอนคนอื่นมาสอนได้โทษคนอื่นนี่แม้แต่เท่ากับปลายเข็มก็เห็นได้แต่โทษเจ้าของมันมองไม่เห็นไงเพราะไม่ดูหัวใจเจ้าของ ก็เลยมันผิดมันเพี้ยนไปตามหลักธรรมหลักวินัยตามหลักข้อวัดปฏิบัติที่ครูบาอาจารย์ท่านพาดำเนินมา แต่มันจะไม่เหลือแล้วเนี่ย จะไปยุ่ง ในขณะที่ยังเข้ามาศึกษาข้อวัดปฏิบัติ ขัดเกลากิเลสของเจ้าของไปเรื่อยๆเรื่อยๆกิเลสก็จะหมดไปเรื่อยๆบางไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอายังมีกิเลสอยู่ก็ช่างเถอะ แต่ก็น่าดูน่ากราบน่าไหว้ น่าทำบุญสุนทานแหละฆราวาสญาติโยมเขามีหูมีตาอยู่แล้ว สิ่งที่ว่ายิ่งสละได้หมดยิ่งได้ทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรก็สละไม่ได้พอมาบวชเขามีแต่ขอ เลยกลายเป็นว่าหญ้าวิ่งหาวัวหาควายไปแล้วตอนนี้แต่ก่อนมีแต่วัวควายวิ่งหาหญ้า นี่มันกลับตาลปัตรกันไปหมดแล้วเนี่ย เอาหลักธรรมหลักวินัยรักษาไว้เจ้าของไว้ก่อนเถอะ อย่ามาชิงสุขก่อนหำ เร่งประพฤติปฏิบัติให้มันจนมันได้นิสัยจนมันได้หลักได้เกณฑ์ได้ได้ทำ สิ่งนั้น มันจะเป็นเครื่องดึงดูดมาเองหรอก ให้พร สัพพโรควินิมุตโต สัมภสันตาภวันสิโต ภเวรมติกันโต เนียมพุทโธจตุวังภวัน พีติโย วิวันชันตุสัพพโรโค สตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ทายุโกภวะอภิวาทนาสี ริน จังวนทาปจายโน ตาโร ธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง